สวัสดีครับพบกับผมณรงค์วงศ์ชัยจากมหาวิทยาลัยพะเยา ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว วันนี้นักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ลงพื้นที่ติดตามการอบรมนักข่าวพลเมือง ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในงาน Dream Central มองอนาคตร้อยพลังภูมิปัญญานำพาสังคมเป็นธรรม โดยมีเยาวชนคนรุ่นใหม่มาร่วมนำเสนอเรื่องราวของชุมชน ผ่านกระบวนการผลิตที่มาจากความคิดและฝีมือของพวกเขาเอง ไปติดตามจากรายงานครับ
ตัวแทนประชาชนจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยถึงภาพฝันอนาคตของสุพรรณบุรีในงานดีมเซ็นทรัลมองอนาคตร้อยพลังภูมิปัญญานำพาสังคมเป็นธรรม ภายในงานมีการรับฟังความคิดเห็นจากหลายภาคส่วน และตั้งใจที่จะให้ภาพฝันของเมืองสุพรรณบุรีให้เป็นจริง นอกจากนี้มีการอบรมในส่วนของนักข่าวพลเมือง เพื่อฝึกให้คนในพื้นที่และกลุ่มเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรี ได้สื่อสารเรื่องราวของชุมชนสู่สังคมภายนอก
นักข่าวพลเมืองในความหมายคือ ผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้ที่สื่อสารความรู้ในพื้นที่ชุมชนให้คนอื่นได้ทราบถึงเหมือนกับที่เรารู้อะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วนะครับ เป็นคนชอบการตัดต่อวิดีโออยู่แล้วครับ แล้วก็มีพื้นฐานทางด้านตัดต่อวิดีโอมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เลยอยากจะศึกษาให้ลึกซึ้งนิดนึงครับ แล้วก็มีความชอบเป็นส่วนตัวโดย มากกว่าครับผมก็เลยเลือกที่จะเข้าอบรม
คือเป็นใครก็ได้ค่ะที่ว่าถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโองานในท้องถิ่นนะคะแล้วก็เผยแพร่ให้คนได้รับรู้ ก็จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆค่ะได้ความรู้มากขึ้นแล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยค่ะ
การอบรมนักข่าวพลเมืองในครั้งนี้ เด็กๆให้ความสนใจและรวมกลุ่ม เพื่อออกแบบวิธีคิดประเด็นและโครงเรื่อง ตลอดจนการลงพื้นที่จริง เพื่อเก็บข้อมูลจากชุมชน โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้ มุ่งตรงเรื่องราวไปที่ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อนำเสนอเรื่องราวของชุมชนเอง
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนชอบพูดด้วยก็แบบมีแนวโน้มว่าอยากโตไปก็อยากเป็นนักข่าวก็อยากมาได้ความรู้ได้ประสบการณ์จะได้นำกลับแบบไปเลือกทางเดินตอนม.4 ที่จะขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะน่าจะได้ความรู้กลับไปพอสมควรเพราะว่า จากการที่ไปลงพื้นที่มาได้แบบได้ประสบการณ์มามากขึ้นกว่าเก่าได้ความ รู้ได้เข้าใจได้ลงมือทำค่ะ
การอบรมนักข่าวพลเมืองในครั้งนี้ เยาวชนในพื้นที่ต่างได้รับความรู้จากการอบรม ฝึกกระบวนการคิดและพัฒนาฝีมือในการผลิตสื่อ แต่สิ่งที่สำคัญคือการนำเอาเรื่องราวจากชุมชนในจังหวัดสุพรรณบุรีเอง ออกมาสื่อสาร เพื่อให้ภาพฝันของเมืองสุพรรณบุรีเป็นจริงได้ ซึ่งอนาคตพวกเขาอาจจะนำสิ่งที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้ ไปใช้ในการสื่อสารกับพื้นที่อื่นต่อไป
นอกจากเยาวชนในพื้นที่จะได้เรียนรู้กระบวนการผลิตในการเป็นนักข่าวพลเมือง ชาวบ้านเองก็ยังจะได้สื่อสารเรื่องราวของชุมชน ผ่านตัวเด็กๆกลุ่มนี้ด้วยครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ได้ โดยนำเสนอเรื่องราวมุมมองใกล้ตัวของคุณผู้ชมมาที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0949761285 หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ